ข่าวหลากหลายประเด็นของ Speed News Plus รอชมกันต่อไปค่ะ นักท่องเที่ยวแตกตื่นแก๊งวัยรุ่นทะเลาะกันชักปืนยิงกันสนั่นเจ้าหน้าที่เร่งหาตัวคนเจ็บกับมือปืน โดยที่เกิดเหตุตำรวจพบนักท่องเที่ยวและผู้ประกอบการรถโดยสารชาวบ้านแตกตื่นตกใจตรวจสอบพบเพียงร่องรอยการทะเลาะวิวาทมีรถจักรยานยนต์ล้มคว่ำได้รับความเสียหายข้าวของกระจัดกระจายและมีรอยเลือดอยู่บนพื้นส่วนคู่กรณีทั้งสองรายแยกย้ายกันหลบหนีไปก่อนที่เจ้าหน้าที่ตำรวจจะมาถึง โดยผู้เห็นเหตุการณ์เล่าว่าผู้บาดเจ็บกับผู้ก่อเหตุน่าจะมากลุ่มเดียวกันเป็นคนไทยเกิดมีปากเสียงกันก่อนที่จะชกต่อยแต่ไม่มีใครทราบว่ามาจากสาเหตุอะไรและมีวัยรุ่นชายหนึ่งคนชักปืนขึ้นมายิงหลังเกิดเหตุทุกคนก็พากันวิ่งหนีตายเอาตัวรอดก่อนที่จะแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้ามาตรวจสอบ ชุดสืบสวนลงพื้นที่หาเบาะแสจากกล้องวงจรปิดเพื่อแกะรอยตามหาทั้งผู้บาดเจ็บซึ่งยังไม่รู้ว่าถูกอาวุธปืนยิงหรือไม่อีกทั้งตามหาผู้ก่อเหตุในเหตุการณ์นี้มาดำเนินคดีตามกฎหมาย ตำรวจนัดเคลียร์ปัญหาพ่อเฒ่าหัวร้อนทำร้ายสาวขี่จักรยานยนต์สวนเลนต่อยเพราะนึกว่าเป็นผู้ชายโดยตำรวจสน.บางกอกน้อยนัดผู้เสียหายและคู่กรณีมาเคลียร์ปัญหากรณีที่นางสาวพลอยถูกนายบุญเหลือพ่อเฒ่าหัวร้อนทำร้ายร่างกายจนได้รับบาดเจ็บซึ่งนางสาวพลอยยอมรับว่าขี่รถจักรยานยนต์สวนเลนมาจริงแล้วก็เผลอพูดคำหยาบคายออกไปแต่ไม่ได้ด่าใครซึ่งนายบุญเหลือโมโหแล้วก็ลงมือทำร้ายได้รับบาดเจ็บที่ใบหน้าและตามเนื้อตัวหลายแห่งและก็มีพลเมืองดีเข้ามาห้ามผู้ก่อเหตุกล่าวว่าได้ยินคำด่าทอทนไม่ได้บันดาลโทสะแล้วก็เลยเข้าไปทำร้ายแต่ผู้บาดเจ็บก็ถอดหมวกตีตนเหมือนกันถ้าไม่ด่าก่อนก็จะไม่ทำอะไรเบื้องต้นนายบุญเหลือยอมชดใช้ค่าเสียหายและค่ารักษาพยาบาลเป็นเงิน ห้าพัน บาทและทำข้อตกลงกันว่าต่างฝ่ายต่างจบทางคดีความทั้งหมดและไม่ติดใจเอาความกันอีกต่อไป ชาวภูเขียววอนเร่งแก้ผลกระทบก่อสร้างโครงการป้องกันน้ำท่วมยังไม่มีมาตรการที่ดีพอในการช่วยลดผลกระทบต่อชาวบ้านในพื้นที่ได้หลังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องขออนุมัติงบประมาณจากกรมโยธาธิการและผังเมืองทำโครงการนี้มาตั้งแต่วันที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่จะไปสิ้นสุดสัญญาในวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นระยะการก่อสร้าง สาม ปี แต่ระยะเวลาที่ผ่านมา เก้า เดือนการก่อสร้างล่าช้ามากมีคนทำงานวันเว้นวันทั้งที่ขณะนี้ก็หมดหน้าฝนแล้วควรที่จะเร่งดำเนินการก่อสร้างได้เร็วมากขึ้นเพราะทุกวันนี้ชาวบ้านเดือดร้อนจากฝุ่นละอองฟุ้งกระจายตลอดทั้งวันเมื่อมีการขับรถผ่านเข้าออกในชุมชนแถมตอนกลางคืนไฟแสงสว่างจุดเตือนว่ามีการดำเนินการก่อสร้างก็ไม่เพียงพอเป็นพื้นที่เสี่ยงอันตรายให้กับประชาชนผู้ที่สัญจรผ่านไปมาก็เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้ง นางวันธนีวัฒนะปลัดกรุงเทพมหานครเข้าร่วมประชุมกรอบความร่วมมือล้านช้างแม่โขง สองพันยี่สิบสี่ ณ เมืองหางโจว มณฑลเจ้อเจียง สาธารณรัฐประชาชนจีน ระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม พร้อมนำเสนอภาพรวมการดำเนินงานที่สำคัญของกรุงเทพมหานคร การทำให้เป็นเมืองน่าอยู่สำหรับทุกคน รวมถึงส่งเสริมให้เวทีการประชุมนี้เป็นโอกาสให้ทุกเมืองและภาคส่วนต่างๆร่วมเป็นพันธมิตรเพื่อประโยชน์ในความร่วมมือทางเศรษฐกิจและการพัฒนาเมืองอย่างยั่งยืนต่อไป การประชุมครั้งนี้เป็นการประชุมระดับผู้นำประกอบไปด้วย หก สมาชิกประเทศ คือไทย ลาว กัมพูชา เวียดนาม พม่า และจีน นายพิชัยนริธพันธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์มอบประกาศเกียรติคุณตราสัญลักษณ์ไทยซีเล็คประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือรางวัลไทยซีเล็คอวอร์ดซึ่งเป็นเครื่องหมายรับรองคุณภาพให้ร้านอาหารไทยในการรักษาเอกลักษณ์และรสชาติความเป็นไทยที่ได้รับการยอมรับทั้งในและต่างประเทศช่วยให้ผู้บริโภคเกิดความมั่นใจว่าได้รับประทานอาหารรสชาติไทยแท้และได้มาตรฐานซึ่งรัฐบาลไทยส่งเสริมและผลักดันอาหารไทยให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่สำคัญของประเทศเพื่อสนับสนุนและส่งเสริมอุตสาหกรรมอาหารไทยให้เป็นที่รู้จักในระดับนานาชาติสำหรับการมอบรางวัลไทย Select Award สองพันยี่สิบสี่ ปีนี้มีร้านอาหารไทยจากทั่วประเทศสมัครเข้าร่วมคัดเลือกกว่า สามร้อยสี่สิบเจ็ด ร้านค้าและมีร้านอาหารที่ผ่านการพิจารณาคัดเลือกจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ร้านค้านอกจากนี้ยังมีข้อมูลร้านอาหารไทยซีเล็คทั้ง สี่ร้อยเก้าสิบหก ร้านค้าที่จะถูกบรรจุในหนังสือคู่มือแนะนำร้านอาหารไทยซีเล็คหรือไทยซีเล็คไกด์ สองพันยี่สิบสี่ ที่กระทรวงพาณิชย์ได้ทำการเปิดตัวในวันนี้เป็นคู่มือแนะนำร้านอาหารไทยทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดทั่วประเทศ สนับสนุนข่าวโดยน้ำจิ้มผีบอก น้ำจิ้มอเนกประสงค์ น้ำจิ้มที่ลูกค้าติดใจ คิดจะผลิตเสื้อพิมพ์ลาย พิมพ์งาน ดี ที เอฟ ดี เอฟ ที ชุดกีฬาเสื้อทีม เสื้อองค์กร ติดต่อสอบถาม ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ หก ห้า หก ศูนย์ สั่งด่วนทำเร็วต้องยอดมงคลสปอร์ต ข่าวหลากหลายประเด็นของ Speed News Plus รอชมกันต่อไปค่ะ